ในสารานุกรมมอนสเตอร์วันนี้ เราจะมาคุยกันถึงหนึ่งในมอนสเตอร์สุดฮิตในโลกแฟนตาซีอย่างกอบลินกันครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับพวกเรา Blue Potion ครับ เวลาเราพูดถึงกอบลินในโลกแฟนตาซีหรือในเกม อาร์ พี จี นะครับ เรามักจะนึกถึงมอนสเตอร์ที่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ แต่มีขนาดเล็กกว่า แล้วก็มีความดุร้าย โดยมอนสเตอร์พวกนี้ก็จะมีผิวสีเขียวหรือสีน้ำตาล มีหูแหลมยาว โดยมอนสเตอร์ตัวนี้เนี่ยมักจะมีระดับความยากตั้งแต่ระดับเบื้องต้น ไปจนถึงระดับปานกลาง ที่นักผจญภัยหลายคนอาจจะมีโอกาสได้พบเจอตามถ้ำหรือป่าต่างๆครับ ว่าแต่เพื่อนๆทราบกันหรือไม่ครับว่าเจ้ามอนสเตอร์สุดฮิตในเกม อาร์ พี จี อย่างกอบลินนั้น ที่แท้จริงแล้วเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากไหนกันแน่ ถ้าจะท้าความไปถึงต้นกำเนิดของกอบลิน คงต้องย้อนกลับไปเมื่อกว่าพันปีก่อน ตั้งแต่สมัยยุคกลางของยุโรปนะครับ ที่คนในยุคนั้นเนี่ยเขามีความเชื่อเรื่องภูตแล้วก็วิญญาณต่างๆอย่างเข้มข้นมาก โดยกอบลินเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าพื้นบ้านของอังกฤษ สกอตแลนด์ เวลส์ และไอริช โดยคำว่ากอบลินนี้เป็นหนึ่งในคำที่ใช้เรียกวิญญาณ หรือกลุ่มชาวภูตที่ไม่ใช่มนุษย์ รวมถึงวิญญาณชั่วร้ายต่างๆ ก็คือคนเมื่อก่อนเนี่ยครับเขามีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่มนุษย์เนาะ แต่เขาเนี่ยอยู่ร่วมกันกับมนุษย์อย่างพวกภูต หรือวิญญาณอะไรพวกนี้ ซึ่งความเชื่อเหล่านี้นะครับก็สะท้อนออกมาในลักษณะของนิทานหรือเรื่องเล่าต่างๆ ในรูปลักษณ์ของภูตหรือวิญญาณที่สามารถใช้เวทมนต์ได้ หรือสามารถแปลงร่างได้หลายแบบนะครับ แล้วก็สามารถให้คุณให้โทษกับมนุษย์ได้อะไรประมาณนี้ โดยที่กอบลินเนี่ยก็เป็นหนึ่งในชื่อเรียกของชาวภูตกลุ่มนี้เหมือนกัน ดังนั้นกอบลินในยุคแรกๆเนี่ยจะยังไม่ได้มีรูปลักษณ์เป็นมอนสเตอร์อย่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับในยุคประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆก็มีงานวรรณกรรมหลายชิ้นนะครับที่พยายามที่จะรังสรรค์แล้วก็มีการนำเสนอกอบลินในรูปแบบที่ใกล้เคียงกับที่เรารู้จักมากขึ้น อย่างเช่นผลงานบทประพันธ์ที่ชื่อ Goblin Market นะครับโดยคุณคริสเตียนารอซิตี้หรืออย่างวรรณกรรมเรื่อง The Princess and the Goblin นะครับของคุณจอร์จแมคโดนัลล์ซึ่งในเวลาต่อมานะครับคุณ เจ อาร์ อาร์ โทคินก็ได้เข้ามาสานต่อจินตนาการในซีรีส์หนังสือชุด The Hobbit แล้วก็ The Lord of the Ring ทำให้กอบลินมีลักษณะใกล้เคียงกับที่เรารู้จักในปัจจุบัน อีกทั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เกมกระดานสุดคลาสสิกอย่าง Dungeons and Dragons ก็เข้ามาจัดระเบียบจินตนาการแล้วก็ภาพลักษณ์ของเหล่ามอนสเตอร์ในโลกแฟนตาซีขนาดใหญ่เลย ทำให้เกิดภาพลักษณ์ของเจ้ามอนสเตอร์กอบลินที่เรารู้จักในทุกวันนี้ครับ ลักษณะโดยทั่วไปของก็อบลินนะครับ ก็อบลินเนี่ยโดยมากจะมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ แต่จะมีขนาดตัวและส่วนสูงที่เล็กกว่า สีผิวเนี่ยมักจะถูกกำหนดให้เป็นสีเขียวหรือน้ำตาลนะครับ มีจมูกยาวแล้วก็มีหูแหลม โดยก็อบลินนั้นเนี่ยจะมีความสามารถในการใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งมักจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ทำมือนะครับที่ประดิษฐ์ขึ้นมาได้แบบง่ายๆ อีกครั้งด้วยความที่พวกมันเป็นสัตว์สังคมเนี่ย มันทำให้ก็อบลินสามารถล่าหรือโจมตีเหยื่อแบบเป็นฝูงได้ หรืออาจถึงขั้นใช้กลยุทธ์ในการดักโจมตีเหล่านักผจญภัยก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งเมื่อพูดถึงที่อยู่อาศัยของกอบลินแล้วเนี่ย ในแง่ของการตั้งถิ่นฐานนะครับ กอบลินมักจะเลือกสถานที่ที่มีความปลอดภัย หรือยากที่จะเข้าถึงอย่างเช่นป่าหรือถ้ำเป็นที่อยู่อาศัยและขยายพันธุ์ ซึ่งพอพูดถึงที่อยู่อาศัยของกอบลินแล้วเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่ากอบลินเองเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความสกปรกนะครับ ซึ่งจะว่าไปนี่ก็อาจจะมีภาพลักษณ์คล้ายๆกับคนป่า สมัยก่อนที่ยังไม่มีระบบสุขอนามัยที่ดีมากกว่า ดังนั้นในการเข้าไปในถ้ำของกอบลินเนี่ยก็เป็นอะไรที่ต้องทำใจเหมือนกันครับ ในแง่ของความแข็งแกร่งและสติปัญญานั้น กอบลินอาจไม่ถือว่าเป็นมอนสเตอร์ที่จัดอยู่ในประเภทความอันตรายสูงนะครับ แต่ว่าพวกมันเองเนี่ยก็สามารถต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกัน โดยเฉพาะกับมนุษย์ผู้ใหญ่ธรรมดาธรรมดาที่ไม่เคยฝึกฝนการต่อสู้มาก่อนเนี่ย การดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับกอบลินเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ และถึงแม้ว่าในบาง setting นะครับกอบลินเพศหญิงเนี่ยจะไม่ค่อยปรากฏให้เห็นบ่อยนะ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ แต่ว่าเขาว่ากันว่าในสังคมของกอบลินโดยมากเนี่ย คนที่ทำหน้าที่ออกล่าเนี่ยจะเป็นเพศชายมากกว่า นอกจากนี้กอบลินในหลายๆ setting เนี่ยก็มักจะมีนิสัยชอบขโมยของ ซึ่งก็สอดคล้องกับเนื้อหาในส่วนที่บอกว่า มอนสเตอร์พวกนี้เนี่ยไม่ค่อยมีทักษะในงานช่างระดับสูงสักเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าเกิดว่าพวกมันเจอสิ่งของอะไรที่มีประโยชน์นะครับ การขโมยเนี่ยก็คงจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับพวกมันเหมือนกัน อย่างไรก็ตาม ลักษณะและคุณสมบัติของกอบลินก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้ตามในแต่ละ setting โดยเฉพาะในสื่อสมัยใหม่เนี่ยกอบลินมักจะถูกสร้างให้มีลักษณะที่แตกต่างจากที่เคยเป็นมา อย่างเช่นในบางเรื่องนะครับกอบลินเนี่ยมีขนาดตัวโตเท่ามนุษย์ผู้ใหญ่ก็มี หรืออย่างในบางเรื่องก็มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด หรือมีความสามารถในการใช้เวทมนต์ จนกระทั่งไปถึงทักษะในงานประดิษฐ์ก็มีเห็นเช่นกันครับ ด้วยความที่สื่อบันเทิงในยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชัน เกม อาร์ พี จี หรือนิยายอื่นๆ ก็ได้มีการหยิบยกเอามอนสเตอร์คลาสสิกอย่างกอบลินนะครับมาเล่นกันเยอะมาก ทำให้กอบลินที่เรารู้จักในยุคนี้มีความหลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกอบลินเถื่อนศาสตร์นะครับในโลก dark fantasy อย่างในแอนิเมชัน Goblin Slayer หรือกอบลินในธนาคารนะครับอย่างในโลกของแฮร์รี่พอตเตอร์หรือจะเป็นกอบลินตัวเล็กตีเร็ว เผ่าที่แทบจะมีอยู่ในทุก planet นะครับอย่างกอบลินจากการ์ดเกม Magic the Gathering ก็นับว่าเป็นตัวสร้างสีสันให้กับคนเล่นการ์ดเกมอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว หรืออย่างในภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man นะครับก็จะมีตัวร้ายอย่าง Green Goblin เป็นคู่ปรับเช่นกัน ซึ่งก็นับได้ว่ากอบลินเนี่ยมันเป็นอะไรที่ป๊อปมากเลยทีเดียวนะ ทั้งนี้นะครับพอพูดถึงสื่อบันเทิงเราก็ต้องขอเสริมนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าใครเคยดูซีรีส์เกาหลีนะครับหรือเคยอ่านการ์ตูนฝั่งเกาหลีที่เรียกกันว่ามังฮวามาบ้างเนี่ยบางเรื่องนะครับก็จะมีการกล่าวถึงกอบลินเหมือนกันแต่โดยมากเนี่ยครับเวลาเขาพูดถึงกอบลินเนี่ยจะไม่ได้หมายถึงกอบลินที่เป็นมอนสเตอร์ในเกม อาร์ พี จี เหมือนที่เรารู้จักนะ แต่โดยมากเนี่ยมักจะหมายถึงโทแกบีซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตในนิทานพื้นบ้านของทางฝั่งเกาหลีเขาครับ ว่ากันว่าพวกโทแกบีเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับพวกยักษ์หรือภูตประมาณนี้ที่มีชีวิตยืนยาวแล้วก็มีเวทมนต์แล้วก็สามารถให้คุณประโยชน์หรือสามารถลงโทษมนุษย์ได้ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูซีรีส์เจ้าสาวของกอบลินก็น่าจะประมาณนั้นนะฮะ แต่ส่วนตัวผมว่ากอบลินไม่ไม่น่าหล่อได้ขนาดนั้นนะครับผมรู้สึกว่าน่าจะมีอะไรผิดพลาดสักอย่าง <laughs> โอเคก็จบลงไปแล้วกับสารานุกรมมอนสเตอร์ตอนกอบลินนะครับใครอยากฟังเรื่องเกี่ยวกับมอนสเตอร์ตัวไหนต่อก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ แล้วก็พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ